บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกอหิปัสสิโกปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทางยตาริปุริสายุคาเนธาปุริสปุคลายสัพพะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัจฉริกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินตามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวะมังโปสันทุโนทีปางกาเรเทโวสุโปสิเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ จักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตัง เทวมนุสนัง มนุสสานังพุทธเตชนะโสทินาทัสสันตุปัทวาสเพทุขาวุปัสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังอริชาโหปัสมะนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวุปัสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังอหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวุปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวติ ตวากโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะสาอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางยตาริปุริสายุคานิยถาปุริสาปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปาสันติสเน หังมาตาปิตาวะโอราหังโอปะโพทันจะมหาราชาตวังมังโพสันทุทิโนทีปังกาเรเทโวสุโปเจติกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันดังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาไนเกมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพหูชนาปิยังมามะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังนุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพทุขาปูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริชาโหปัสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพวยาวุปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานะสันตุปัตถวาสัพเพ โอระโรคาวุปัสสเมนตุเตติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิยถาปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโฆนางอุปาสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจมหาราชาตวมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันดังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนเยมณิจินดาปิยังจะท่านังสพเพชนาพหุชนาปิยัง มะมะ จักตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหุตัง เทวมนุสสานังทัตเตชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังริชาหูปสมนังธรรมเตชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสพเพโลคาวุปสเมนตุเต